ส่วนที่หนึ่งกระบวนการดำเนินงาน โรงเรียน Bannongmaisor เป็นโรงเรียนสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสาม ตั้งอยู่ที่ตำบลบ่อรัง อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คน แบ่งเป็นระดับชั้นอนุบาล ยี่สิบสาม คน ระดับชั้นประถมศึกษา หกสิบแปด คน และระดับชั้นมัธยมศึกษา สามสิบแปด คน การขับเคลื่อนกิจกรรมทางกายในสถานศึกษาโรงเรียน Bannongmaisor ได้ดำเนินกิจกรรมทางกาย ระหว่างเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมทั้งสิ้น สาม เดือน ด้วยกระบวนการ สาม ขั้นตอน ดังนี้ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ขั้นเตรียมการ หนึ่ง จัดประชุมผู้อำนวยการโรงเรียน Bannongmaisor ได้มีการจัดประชุมชี้แจงการเข้าร่วมโครงการโรงเรียนส่งเสริมกิจกรรมทางกายแก่คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาเพื่อสร้างความเข้าใจและกำหนดแนวทางการดำเนินงานร่วมกัน สอง จัดทำโครงการโรงเรียนส่งเสริมกิจกรรมทางกาย โดยจัดเตรียมรายละเอียดแผนงานเพื่อเสนอและขออนุมัติจากผู้อำนวยการโรงเรียน สาม วางแผนการดำเนินงานอย่างเป็นขั้นตอน และแต่งตั้งคำสั่งมอบหมายหน้าที่ในการดำเนินโครงการส่งเสริมกิจกรรมทางกาย สี่ จัดประชุมเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโครงการโรงเรียนส่งเสริมกิจกรรมทางกายแก่ผู้ปกครองและนักเรียนเพื่อให้ทุกฝ่ายตระหนักถึงความสำคัญและมีส่วนร่วมในกิจกรรม ห้า จัดอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับกิจกรรมทางกายแก่นักเรียนแกนนำเพื่อเตรียมความพร้อมในการเป็นผู้นำกิจกรรม หก ชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงทดสอบสมรรถภาพทางกายและประเมินภาวะโภชนาการเก็บข้อมูลพื้นฐานเพื่อใช้ในการวางแผนพัฒนากิจกรรมทางกายที่เหมาะสมสำหรับนักเรียน ขั้นตอนที่สอง ขั้นดำเนินกิจกรรมทางกาย หนึ่ง ครูและนักเรียนแกนนำนำเต้นแอโรบิกหน้าเสาธงเป็นเวลา สามสิบ นาที สอง นักเรียนเล่นกีฬาตามความชอบในตอนพักเที่ยงเป็นเวลา สามสิบ นาที สาม นักเรียนเรียนวิชาพลศึกษาเป็นเวลา หกสิบ นาที สี่ นักเรียนบริหารร่างกายในกิจกรรมต่างๆ ตามที่โรงเรียนจัดขึ้นในชั้นเรียนเป็นเวลา สิบห้า นาที ห้า ครูและนักเรียนแกนนำนำกระโดดตบก่อนกลับบ้านเป็นเวลา สิบห้า นาที หก นักเรียนฝึกซ้อมกีฬาหลังเลิกเรียนเป็นเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที ขั้นตอนที่ สาม ขั้นติดตามและประเมินผล หนึ่ง ครูและนักเรียนแกนนำทำการทดสอบสมรรถภาพทางร่างกายของนักเรียนที่เข้าร่วมโครงการทุกคน สอง ครูและนักเรียนแกนนำชั่งน้ำหนักและวัดส่วนสูงของนักเรียนที่เข้าร่วมโครงการทุกคน สาม ครูและนักเรียนแกนนำสรุปผลภาวะโภชนาการและการทดสอบสมรรถภาพทางร่างกาย สี่ จัดทำรายงานผลการดำเนินงานเพื่อนำข้อมูลมาวิเคราะห์ปรับปรุงแก้ไขเพื่อให้การดำเนินงานกิจกรรมทางกายให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น บทเรียนที่ได้รับ ปัญหา อุปสรรค และแนวทางแก้ไข ปัญหาด้านความแตกต่างระหว่างบุคคล ส่งผลต่อการเข้าร่วมกิจกรรม และการออกกำลังกายอาจทำให้นักเรียนบางกลุ่มไม่สะดวก ในการทำกิจกรรมบางประเภทดังนั้นครูและนักเรียนแกนนำ จึงได้ออกแบบกิจกรรมการออกกำลังกาย โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล เพื่อตอบสนองความต้องการและความสามารถของนักเรียนทุกกลุ่มอย่างเหมาะสม ปัจจัยความสำเร็จ หนึ่ง ผู้บริหารโรงเรียนมีภาวะผู้นำและเจตคติที่ดีต่อการส่งเสริม กิจกรรมทางกายมีความสามารถในการสร้างแรงจูงใจ และประสานความร่วมมือกับทุกภาคส่วน ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษาให้เข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินงาน สอง ผู้รับผิดชอบโครงการมีความรู้ความสามารถในการวางแผน การดำเนินงาน และประเมินผลโครงการทำให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และบรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้ สาม โครงการมีการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ โดยมีการกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนในการส่งเสริมสุขภาพของนักเรียนทุกคน โดยคำนึงถึงศักยภาพของนักเรียนสภาพแวดล้อม และความร่วมมือจากทุกภาคส่วน สี่ การจัดกิจกรรมได้รับการตอบรับที่ดีและสร้างความสนใจให้ผู้ที่เข้าร่วม เนื่องจากมีความเหมาะสมกับทุกกลุ่มเป้าหมาย ห้า นักเรียนมีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมในเชิงบวก โดยมีความมุ่งมั่นตระหนักถึงความสำคัญของการออกกำลังกาย และมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมส่งเสริม กิจกรรมทางกายอย่างสม่ำเสมอ